สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมแล้วนะครับพีจากช่อง Easy File นะ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมนะครับ เกมยิงไดโนเสาร์ยุค 90 นะฮะลดเสียงก่อน เสียงดังเกิน ก็เป็นเกมไดโนเสาร์ยุค 90 ที่ยิงไดโนเสาร์นะครับ คิดถึงมาก <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะฮะ แต่ปัจจุบันเป็นเกมในมือถือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ นี่ผมก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่อาจจะเห็นว่ามันเยอะเนี่ยก็ไม่ต้อง สงสัยนะ เพราะว่าผมโหลดตัวเกมโปรมาเลย <laughs> คือแบบ ขี้เกียจเล่นเก็บเอาตังค์เอาเองอะโหลดตัวโปรมาเลย <laughs> โอเคฮะ เรามาเลือกแมปนะฮะ เอาแมปอะไรดี เอาแบบนี้ดีกว่านะ กดเล่นเลย เดี๋ยวไม่เอานี้ดีกว่า เลือกเลยฮะ ไป นะฮะเราก็จะเลือกนะว่าเราจะเลือกยิงไดโนเสาร์ตัวไหนครับ ผมเอานี่ดีกว่า นี่ นะแล้วก็ตอนนี้ แล้วก็ อันนี้ก็ได้เดี๋ยวแล้ว ไม่ใช่เอาสเต็กโ โอเค น่าจะพอแล้วนะ โอเค เล่นกันเลยนะฮะ ป่าครับ เสียงเบาขอไปด้วย โอเค เราก็มาเลือกปืนนะ เราเลือกหมดเลย <laughs> เลือกหมดเลย ไปฮะ โอเคมาแล้วฮะ โอ้ เรามาเกิดที่เกาะอันนึงนะฮะ ซึ่งอันนี้เราเล่น Survival นะฮะ เป็นแบบ เล่นแบบโหมดธรรมดาเลยฮะ เราก็เลือกปืน ผมเอาเป็นลูกซองดีกว่า นะครับ โอเคฮะ เรามาตามหาในสายที่เราต้องการนะฮะ เกมนี้นะก็อยากจะแบบ สภาพต่างๆแล้วก็ของอะไรเนี่ย เจอแล้วฮะตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวที่มันน่าจะเป็นกฎในโดมิเนียนนะ ปัง ปัง ตายฮะ เสีย ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะ ก็ยังพอจำได้นะ มันต้องมายิงไดโนเสาร์เล่นๆนะฮะ คือตอนนั้นผมเล่นในตู้เย็นนะแต่อันนี้มันเล่นในเวอร์ชันกัน CG กาอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า CG กาคุณก็ ถ้าคุณดูถูกนะคุณถือว่าแบบ คุณดูถูกเกมแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าคุณดูถูกเกมยุคเก่านะ เกมยุคเก่า CG กากากอย่างนี้แหละ ตั้งแต่ปี 1999 นะ นานนะ โอ้เก่านะฮะคุณดูถูกไม่ได้นะฮะเกมเก่านะเนี่ย <coughs> เป็นเรือ เราตามมาสิ่งที่เราต้องการนะ ตอนนี้อยู่ตรงไหนมาดูพิกัดกัน จากตอนนี้ โอ้โหเราอยู่ไกลมากเลยเนี่ยอะไรนะ เฮ้ยมันเหมือนว่าจะมีตัวสำคัญนะที่เราต้องการนะ เรา แยบกระโดดกระโดดปึ๊บปึ๊บ เรากดตรงไหนก็ได้ฮะให้มันกระโดด เพราะว่า เหมือนมันมีแถวนี้สักตัวหนึ่งโอเค เย็บ ไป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 ครับไปครับ ครับ เรามุ่งสู่ป่าใหญ่ไปเลยนะ ขอดูแผนที่ก่อน แต่ครับเราก็จะตามหาอะไรต่อไปนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าพันนี้เป็นตัวอะไร เรามาดูกันนะ เรากระโดดไปดีกว่านะกระโดดก็สูงสูง เฮ้ยเราใกล้แล้วฮะ เฮ้ย เป็นตัวอะไรนะ ข้ามไปอีกฝั่งนึงโอเค ปึ๊บไปไปไปตามตามตามครับ จังหวะนี้นะตามตามตามฮะต้องเป็นไดโนเสาร์ตัวหนึ่งแน่ๆเลย เพราะว่า เนี่ยเจอแล้ว เจอแล้วแล้วนี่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  ตีงูฮะ ปัง เอาไปไหนดีกว่านะตัวไหนเลย สไนฮะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ครับ มันหนีไปแล้วว่าหายไปว่า ตามมาจังหวะนี้ตามฮะ ตามก่อนเลย อุ่น ข้างๆเราก็มีนะฮะ อีกตัวหนึ่ง เออเดี๋ยว ตกใจหมดฮะ โอเคครับเราไปตรงนั้นกันต่อนะ ฮึบฮึบฮึบแล้วก็ตรงนี้ตาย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 ฮะแตกหนึ่ง แตกหนึ่งฮะ โอเคฮะตายหนึ่งตัวฮะโอเค โอเค ตอนนั้นพวกเราก็ลองเครื่องบินมาจับนะ มาจับส่งเจ้านี้ไปนะ เกมเก่าแต่ผมก็พอรู้วิธีเล่นได้นะ โอเค แตกฮะได้ตัวนะ โอเคฮะมีการมารับไปแล้วนะฮะ อีกตัวนึงแตกฮะ แล้วรอมา ของตัวนั้นไปนะมาแล้วตัวนั้นมาฮะ รออีกลำมา แน่นอนว่าป่านนี้ยานก็ยังไม่มานะ แต่เรารอกันนะ เย่มาแล้ว โอ้รับไปเลย เย่รับไปแล้ว ไปแล้วโอ้ ไปแล้ว อู้ โอเค มันไปยังไงอู้ ตายตายแน่นอนตายตาย โอเคครับมีอีกตัวนึงอยู่ตรงนู้นนะโอเค โอเคเรียบร้อย โอ้ ไม่ใช่ดีกว่านะเออ เออเออแล้วไป โอ้ลื่นลื่นลื่น no เอา ลงเลย เฮ้ย โอ้ โอเคครับ ไปไป ลื่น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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยลื่นลื่นลื่นโว้ยลื่นโอ้ย ผมจะตายแล้วเชื่อ โอ้ย กูจะ กูก็จะหมดแล้ว โอ้ย อ๋อไม่ ไม่โอ้โหจะตายแล้ว ตายเรียบร้อย Game over โอเคครับ โฆษณา โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เล่นได้แค่นี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว ปิดคลิปขอยิงไอ้ตัวนี้ก่อน ยิง เอ้ย ตัวนี้ <laughs> อันนี้ฮะ ว้าว โอเค บ๊ายบายครับ ไปก่อนนะ